ค่ะมื้อนี้มาตามแม่ไพภูมิเจ้าที่มาให้เพิ่นนั่นสองเก้าเข้าคักเข้าแน่แม่นอีหลี สุดยอดอีหลีแม่ไพภูมิเจ้าที่เพิ่นว่าสิมาให้ยี่สิบงวดแม่ไพว่าได้มาแล้วหลายงวดแล้วเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นว่าสิให้ยี่สิบงวดภูมิเจ้าที่ว่าเพิ่นเลียตูดแม่ไพค่ะเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันตอนตีสี่โสเลียงเลขเลียงหยังกับภูมิเจ้าที่มาเล่นน้ำเพิ่นเพิ่นว่า เพิ่นสิเขียนให้อีกแล้วเพิ่นว่า จะได้หรือบ่ได้ไปตามความฝันแม่ไพลองเบิ่งกันได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับแม่ไพ่ครับ
ค่ะหวัดดีค่ะ
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวแม่ไพ่คือเขาคักเถอะเนาะ
ค่ะ
เออถือว่าแม่นดีเนาะ
ได้เลย
สำหรับแม่ไพ่เด้อนะครับ อืม
สิบสี่สิบห้างวด <laughs> ใกล้แล้ว
อ่ะ มานะครับ เข้าเต็มๆเอาไปลอยโดนไหมเอ้ยเอาหน่อยมามาได้ละ
ใกล้แล้ว
อ่านะครับเก้าสองห้านะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
เลขออกเก้าสองตรงตรงๆโตเลยเนาะไม่ตีเนาะ
ก็เลขออกสองเก้ามา
นะสองเก้าเก้าสองเก้าสอง
สองเก้าสองเก้าสองหก
สองเก้า
อ่าสองเก้าแต่ว่าก็ถือว่าแม่นคือเก่าล่ะ
จ้า แม่นคือเก่าเฮาสอง
ครับผมเนาะ
ค่ะ
ตัว
เอาก็ถือว่าช่วงมันกัน
ค่ะ
นะครับ FC ก็แบ่งปันนำคะแนนมาให้อยู่นะครับ
ค่ะ
มื้อนี้นำมาส่งหอดมือหอดนั่นแล้วเนาะไม่ไพ่ได้แล้วเนาะ
ค่ะได้แล้วเนาะของ FC
ได้แล้วจ้า
นะครับทั้งเบิดกะ
โอนมาให้แม่ไพ่ได้แล้วเด้อค่ะ
FC ก็ได้
ทั้งเบิดกะหก
อันเดียวตนจังซี่ล่ะเฮาก็อาศัยกันและกัน
นะครับ ทั้งเบิดกะหกพันหกร้อยคะแนนเนาะ
จ้า
อันของแม่
ส่วนไม่ตุ้ยเท่าไหร่
ของแม่ตุ้ยก็เก้าร้อยคะแนนค่ะ
ครับผมกะเอาเอาไอ้ขอบคุณ FC เนี่ยให้พรมาเนี่ย
ขอบคุณให้พรเพิ่นตัว
จ้าสาธุเด้อ FC ก็ได้ให้แล้วตนยายไผจังซี่ล่ะ เทวดาก็มาให้เพิ่นว่าสิให้ยี่สิบงวด จังว่าสิขอเพิ่นต่ออยู่ ขอให้ FC นี่ติดตามนำไปเด้อให้ถือสุงวดสุงวดจังซี่ล่ะก็เป็นจังซี่ล่ะยากคือหยังนี่ สาธุยากคักยากแน่อีหลีเด้
อ่าคอยถึงหลายๆเนาะ
ขอให้ถือหลายๆกว่าเก่ายากน้ำเขาน้ำน้ำเด้อบาด
ขอให้ถึกหลาย
<laughs> เอาว่ากำลังฝัน
มันพ่อใหญ่ว่าหยังล่ะพูดจะพูดมากวนขึ้น
สาธุเด้อ FC ก็ได้
ว่าพ่อใหญ่ว่าปลุกแต่เท่าเดียวเท่า
ให้ได้บุญ ผู้สินำโศกนำใจผู้สิให้บุญผู้ขา
มาบูชาลูกไส้
ๆผู้ใดมากวนผู้นี้บ่
มาบู
นี่ละ
โอ้นี่อะไรจะมากวน
ตั้งแต่เด็กแก้วแก้วอยู่
มาบูชาลูกไส้เพิ่น
โอ้ยเนาะ
มันติดเขามาใส่ฝนเลย
เอาไม้เอาไม้ยายไผ
ง่ายหลาย
มาบูชาไว้ขอร้องลูกหลานไว้
ข่อยยัง สมองข่อยยังอันนั้นอยู่มื้อเช้านี่ข่อยยังงอยลงอีกอยู่ข่อยก็
หามันฝนตกเอาต้นเขาซอยเนี่ย
เด้
อยาก
ผู้นี้กำลัง
อ๋อเลยมาบอกไว้
อยากได้อีก
อยากได้อีกนะ
อ๋อจะมาบอกลูกชายไว้
มัน
อ่า
ผู้นี้กำลังสิฝันในเลขบัด
ก็เลยพากระเทิน
โอ้ยขัดกันเนาะเอามึงมึงลังบอกไว้ตะเวนนะพอเด้ออย่ามารอบดึกเด้อ
อ่า
แต่เรานอนบ่หลับเลยเราตื่นเด็กคือ
มันสิบ่ได้เลขอีก
คันแต่เว้นมันบ่อยู่เฮียนเด็กน้อยหมู่นี่มันไปหาพิมพ์เงิน
หยัง เมื่อใดมาเปิดประตูควักควักอยู่แต่เด็กคุณแม่
ครับ
โอเค
มีแต่ผู้หาพิมพ์เงินได้เฮียนมีไผ
เพิ่นแล้วอืมสาธุ
เออ
ผู้นี้ก็หา
เป็นหยังความมุ่งมา่
เออ
นำเลข
ปรารถนาในเด้อเทพดา
อ่า
อ่ะอย่าปากเลยพ่อบัดนี้สิเว้าคลิปเลยบัดนี้
สาธุอืม
ลูกชายก็ไปหาน้ำบักไห
เอออย่าพอปากอย่าพอปากบัดนี้
บักเงี้ยงก็ไปรับจ้าง
นั่นนะกันเนาะ
มันข่อยสิลงคลิปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน
มีแต่ทางเงื่อนเขาได้เดี๋ยวนี้
เอาไปเว้าบัดนี้มันข่อยสิถ่ายคลิปแล้ว
เอา ไทยอันนั้นแน่
ว่าเป็นได้ทำไมไพ่ฝันดีไปเมื่อคืนเนี่ย
กับฝันน่ะล่ะแต่ว่าหังหังบ่ทันได้อันชัดเจนดอกมันมีอุปสรรค
ค่ะ
จ้าฝันขอนสิแกล้งคักๆแล้วว่าสิเพิ่นว่าสิให้สามตัวกับสองตัว
อืมแต่เสียดาย
คือเขา
อืมมามานั่งโสกันคือเฮานั่งโสกันนี่ล่ะเพิ่นกำลังสิเว้าเรื่องเลข
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
กำลังสิหาแนวมาเขียนพุ่นละเว้าเว้าเรื่องเลขคักคือหยังเว้าดังซำดิเพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นมาเยี่ยมผู้เดียวเมียบ่มางวดนี่งวดว่าหันมีแต่เมีย
อืม
เพิ่นไงแม่คำหมากไงน่ะก็ ก็มาให้จังซี่ล่ะบัดนี้ผัวเลยมาสืบเบิ่งอีก เมียบ่มากับผัวมาแหมมาเมื่อคืนนี่ก็ยังว่ามีอุปสรรคยังว่าเสียดายอยู่เดี๋ยวนี้ตื่นขึ้นมายังเสียดายอยู่เว้าเว้าเมื่อคืนนี่ฝันได้อีกว่าซั่นดอกเพิ่นมาเว้านำมาเล่นนำคักๆแม่นั่งเว้านำกันเพิ่นสิบ่ลุกง่ายเพิ่นเด้เพิ่นมานั่งอยู่แต่ลางเฮียน
สิโซว่าตัวเลขนั้นตัวนี้จะมาให้
ดิโสเลียงเลขนั่นตัวนั้นตัวนี้ อันงวดนี่มันสิได้จังซี่งวดนั้นสิว่าจังซี่คือเฮาเว้ากันนี่แหม
อืมเพื่อโซกันเนี่ยเนาะ
โสกันเรียงเลขนี่ล่ะเอองวด ตัวนั้นตัวนี้เฮาสิเว้ากันเว้ากันคือเฮาโสกันนี่ล่ะมันแต่ว่ามันเป็นเรื่องเลข
ครับเพราะไงเราก็เลยมา
อืมมา
มาหารอบ
อันนี้มาสู่ประตูควักพญายมันอันบ่สิออกกำลังกายห้องกัน
โอ้
บ่เสียดายในสมองก็เลย
เลยบ่ทันได้
เนาะ
แม่มึงนี่เสด็จเสด็จก็เลยลุกขึ้น
อยู่
อีชี่
เออ
โอ้ยพะไงมาอีกแล้วพะไง
เออ
มันกำลังสิได้ตัวดีเอ้ย
เออ
อืมบัดนี้ข่อยยังนอนมาทันซื่นอยู่ข่อยยังงวยหัวเอ้า
มาขัดสมา หาเพิ่นมาอีกว่าติ
แม่ไฟจะนอนลงอีกติไฟยมันว่าโอ้ยฟ้ากระเทยกับลูกซะต้นก็เลยหนึ่งเขาสุกแต่เช้าๆพุ่น
ก็เริ่ม ก็เริ่มว่าอะไรเลยเรียก
แม่บ่ได้ลูกแต่เด็กหนึ่งเขาแต่เด็ก
เอาเบิด
ใส่แต่เช้าๆพุ่น
เอาสั่งมือน้องก็ตามมาอีกตัว
ค่ะเพิ่นบ่ทันได้
เออสิแม่นเป็นมื้ออื่นเนาะ
ค่ะ
ครับ
โอ้ยอืม
ตามไหมตามไหม
เออ
มือต้องมาตามทีนึง
บัดนี้ผัวมาแหมเมียมาแล้วสุเทียบเมียมาบ่
โอ้ที่ว่าเมียติที่มาให้น่ะแม่ยิง
เออเมียเพิ่นเด้นั่น
ค่ะ
เออเสาข้ามหมากไงอะเมียเพิ่นแล้วก็น้องสาวเพิ่นนั่นล่ะเออเพิ่นนังมาผู้เดียวมื้อนั้นเนาะเพิ่นมาสืบเบิ่งกันไหม
อืมว่าฮอดเฮียนซ่านบ่
อืมเมื่อคืนนี่มันผัวมาบัดนี้ประเภทดามัดเอว
บ่ไปกดปูนนี่มีโยมมัน
ใส่เสียไล่อืมสะกอต
อืม
มัดเสียมัดเอวมานั่งตีธรรมาสเพิ่นนี่
อากาศดีแท้ไปเป็นตาไปแท้บ่ฮ้อน
ค่ะ
เว้ามันสิบ่ลุกง่ายเพิ่นเด้มันสิบ่ลุกง่ายนั่งอยู่กลางเฮียนโสกันเลี้ยงนี่แหละโสไปมาก็เว้าเลี้ยงเลขสองตัวสามตัว สิให้ฮอดสามตัวสิเพิ่นสิไล่ไว้นั่นเพิ่นว่าสิให้สามตัวกับสองตัวเสีย
ให้แบบเก่า
ไป แต่ว่าก็ยังว่าว่ากูคือศูนย์คักแท้ข่อยว่าจังซี่ไปแก้วเขางอกๆกันว่ามื้อเช้านี่ก็ยังศูนย์ให้ลุงวีซอกัน
ยังคิดเสียดายจ้ะ
อืม
อืมเพิ่นมา
ศูนย์ให้ผู้ผู้เว้า
อืม
เพิ่นมา
โอ้ย
สิซี่เพิ่นว่าสิมาอันบอกเขายังไว้ว่าฝนตกมาเก็บนี่ซอยในเด้อความหมายเก็บผ้าลานเขานะ
อืม
เพิ่นเลยมาแตะเด็กยันมาค่ำยันมาสวยยันเขาบ่อยู่
เออเพิ่นว่าสิเกี่ยวบ่เข้ามื้อนี้เขาก็ว่าพายุเข้าเด้อข่อยบ่เกี่ยวเด้อข่อยบ่เกี่ยวง่ายดอกพายุสิเข้าโอ้ยข่อยสิเกี่ยวดอกลุงวีข่อยว่าข่อยลุกขึ้นมา
อืมแล้ว
ข่อยสิเกี่ยวอยู่ซั่นดอกอืมพายุบ่พายุข่อยก็สิกู้เอาดอกซั่นดอก
แล้วก็ เราก็อันนั้นแน่เนาะเราก็อันเป็นซอย อืมก็เดี๋ยวไฟก็เลยอั่นเออ
เพิ่นนอนบ่หลับแหม
ก็เลยเป็นเบอร์ๆหน่อย
คือสม สมองบ่ค่อยปกติ
อืมเพิ่นนอนบ่หลับเพิ่นคัน
แม่เพิ่นสิมาประกวดอย่างอื่น
บ่คันตื่นตื่นมาเพิ่นสิมาอยู่นี่แล้วเดะ
อืมมัน
ยามมื้อเช้าแต่เด้อเพิ่นสิมานี่เลย
เป็นเรื่องนี้
อือมาสูดประตูควัก
บอก บอกเพิ่นมาบอกตะเวนตัวว่าจะเพิ่นนี่สิมากวนมาบอกตะเวนนี่เด้อว่าซั่น
ติ
นั่นแหละ
ได้บอกเพิ่นไว้เด้อ
บ่เพิ่นเพิ่นสอบให้คอดขอดสิแกล้ง
เจ้โอ้ยเนาะเฮ็ดจังได๋
เออ เพิ่นมักให้คันสิแกล้ง
ตีสามตีสี่
เฮ็ดจังได๋ล่ะเพิ่นยังสิบ่มากวนเฮาล่ะหึ
อืม จั่งว่าเพิ่นก็มาอยู่นี่ซุมื้อเนาะ <laughs> ยามเช้า
อืม
บอกบอกเพิ่นไว้เพิ่นฟังบ่
แต่ดึก
บ่ฟัง
บ่
สิฟังบ่ล่ะหึ
อืมสมองเพิ่นเบลอเนาะ
อืม
มาคือเก่าเพิ่นเคยมาเพิ่นเที่ยวอันใดก็เที่ยวนั่นล่ะ
เออก็แม่นอยู่แต่ว่ามาแต่ดึกอะนะเฮากำลังฝันได้เลขเนาะ
เนาะ
เพิ่นบ่นอนเนาะเพิ่นตื่นแต่ดึกซุมื้อนะ
คันแม่นพ่อใหญ่นี่มา มากวนได้เดะเรา
เอ
เออ้ก็มีเลยบ่ได้ซ้ำ
ย นั่งตีธรรมาสน์นำกันเว้ากันคือเฮาเว้ากันนี่เดะ
ก็บอก FC ท่าแม่ไพก่อนมื้อแลงค่ะ
ผ้าไผดามมัดแอวเออปุ่นอ้วนใหญ่ๆสุเที่ยแม่นเมียมาบัดนี้เลาเลยมามาเขาสิให้ต่อสิให้ต่อเนื่องเลยเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้เดะ
ค่ะ อืม
อืม
สิให้ต่อเนื่อง
เนาะ ค่ะ
บ่บ่ให้ว่าสิให้ต่อเนื่องเพิ่นสิเลี้ยงข้อยมานั่งเอ้ยข้อยจะมาเสียดายแรงอีหลีเลย
เสียดายเนาะ
จะได้เนาะ
เว้าคือนั่งคือจั่งหมอรวยเฮาอั่นเพิ่นตี
เออๆนั่งคุย
นั่ง
ธรรมาสน์
กัน
นั่งคุยกัน
เพิ่นขวนเป็นตาบ่ลุกง่ายเดะ
เออๆ
สิโสเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องเลขงวดนั้นงวดนี้เพิ่นสิไล่เป็นงวดเป็นงวดเป็นงวดจน
อืม
สิครบยี่สิบ
ติ อือ เนาะ
เออเพิ่นสิให้เดะนี่
อืม
บัดนี้มันมาเป็นเบอร์จั่งซี้มันสิจั่งใดหั้นเนาะโอ้ยมีอุปสรรคคักอยู่
เสียดายเนาะยายไพ
อืม
พ่อใหญ่นี่มา
ข้อยขี่รถไปนำบักนายบักนายแม่ฝันให้เลขโอ้ยแต่มันลุงหวีลุงหวีว่าเว้านำลูกอยู่พุ่นน่ะข้อยก็เป็นเบอร์อยู่
คือบ่ทันได้
อืม
อืมศูนย์หลายข้อยก็ยังเว้าให้ลูกอั่น
กำลังสิได้คักว่าติ
แม่ได้คักๆแม่ลูก
อืม
ไม่ซั้นดอกว่า แม่ได้คักๆเด้ว่าซั้นดอก
พ่อใหญ่นี่สิมากวนเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
เพิ่นเพิ่นบ่นอนเดะ
เลาเลาเคยไปแต่เช้าแหม
เพิ่นตื่นแต่ดึกซุมื้อคันตื่นแล้วเพิ่นสิมา
อืม
เพิ่นสิไปดึงประตูหั้นติ
เรือนข้อย เพิ่นบ่ไปไสเพิ่นมาเรือนข้อย
มันเคยมาเนาะ
อื้อเปิดประตูควักเอิ้นใส่พญาหมานเพิ่นเด้บาดนี้สิเกี่ยวบ่เข้ามื้อนี้อั่นเจ้าก็เอาผ้าลานไปปูไว้รถเขาก็สิไปเกี่ยวให้เอาคิวแรกต่อกันกับข้อยเว้าไปแต่ผู้เดียวล่ะกากกากบ่เว้าข้อยจักเม็ดเพิ่นก็
เคยมา
<laughs> โงอยลงแล้วค่อยโงอยลงอีกเดะ
เอาเออต้องตามไปเนาะว่าซั่นเนาะ
อั่น
ค่ะ
โงอยแล้วเพิ่นก็เว้าบ่เซาหลายข้อยเลยลุกขึ้นนึ่งข้าวซะก่อน
ก็เลยบ่ได้ซ้ำ
ค่ะ
อือ
เอามื้อตามไปพี่น้อง FC เนาะ
ค่ะ
จ้า
รอก่อนแม่ไพเพิ่น
อืม มื้อนะครับตัวสิมาออกกันไหม
ค่ะ
มื้อนี้มีอุปสรรค
มื้อนี้มีอุปสรรค
อ่า อดอดเด้อพี่น้องมื้อนี้
อืม ลูกเลาก็ถูกหลายเดะนี่
ครับครับ
เลาก็เว้าห่มจั่งซี้ล่ะ อั่นแม่แดง
อ่าโชคดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะหวัดดีค่ะ FC
ค่ะสวัสดีค่ะ